ให้ไอซิมกันเลย
เอาชิม
ไอเป็นผู้เฒ่ากว่าหมู่ ใส่น้ำจิ้มเนาะ
ใส่น้ำจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มขม
จิ้มขม
ครับ
สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจ้อยๆมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับผม เลาะมาจนฮอดเมืองสกลผู้ใด
ครับผม
ครับผมแล้วก็ไม่ได้มาผู้เดียวครับ มาครับ
บ่าวโรมครับ มหัศจรรย์สกลนครเมื่อนี้พา ไอ้บ่าวเต๋อมากินโคขุน
ครับผม
มาเมืองสกลต้องโคขุนโพนยางคำถูกต้องมาถึงโพนยางคำ
โพนยางคำ
แน่นอน
โพนยางคำนี่คือมันมี
มีสหกรณ์โคขุนที่ใหญ่ เขาชำแหละตรงนั้น
สหกรณ์โคขุน
โพนยางคำใช่
โพนยางคำ
ครับผมกับเป็นเนื้อโคขุนเลย
ครับ เนื้อโคขุนเลย
เป็นสูตรกำลังสั่งมาทยอยมาเนื้อเพื่อนกำลังไปฆ่าอยู่
ครับผมสดๆเลย
สดเลยครับ
โอ้โห คือแบบสดคักสดแน่เท่าไหร่ฮะ
แต่ว่าลักใหญ่สำคัญคือเขาจะหั่นมาเขาจะสไลด์มาเป็นแผ่นเป็นแผ่น
เขาจะสไลด์เป็นแผ่นบางๆ
ใช่แล้วเราก็สามารถ ย่างอยู่บนเตาตรงนี้แหละ
ครับ
อ๋อโถ
กูเนื้อพี่น้องเลย
เป็นไงขักคืออยู่บ่
จุบ่ได้บ่
ฮะ
จุบ่ได้บ่นี่
จุจังไหนแล้วมันเนื้อแช่แข็ง
ลองดูก็ได้ค่ะ
ลองดูก็ได้
ได้เหมือนกัน
อาจารย์
เออสิลองจุเบิ่งแล้วพี่น้องเลย
ปลาโถ
ผมสิลองจุเบิ่งเลยพี่น้องเลย
สองชุดเลย
ชุดนี้
อันนี้คือขั้นตอนการกินคือนี่
พี่น้อง สดๆเลยนี่พี่น้อง โอ้น้ำลายแตกเห็นเนื้อบ่ได้ได้ครับนี่ เอ้าเป็นหยังนี่ตะ
ละลายเนยครับ
ละลายเนยเห็นไหมนี่
อะไร
จะมีไขมันแทรกแบบนี้นี่โคขุนเลย เท่ากับดาดเข้าไปแมน
จั่วลงไปเลย
จีเนยครับ
หลักการมันจะมีหลายส่วนเนื้อมันน่ะ มีหลายอันโอ้ได้หลายอยู่ตัวละ เนี่ย เรื่องราวเห็นบ่เขาก็จี้ลงไปเขา เอาอันวอลลุ่มมันขึ้นไป วอลลุ่มความร้อนมันไหม
ลืม
วอลลุ่มความร้อนเฉพาะมันบ่จี้บ่จ่าอย่าง เห็นไหมเนื้อสวยนะ
เนื้อหมักซอส
ตัวนี้เนี่ยเนื้อหมักซอส
เนื้อหมักซอส
สุดยอดแหละเรื่องราวของ
โอ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตก
โคขุน ให้มันเฮิมๆแบบนี้นี่นี่พอแล้วนี่ซ้ำนี่ สำหรับผมนะ นี่
มาไอซิมก่อน
นี่ นี่นะ
ชิมกันเลย
เอาชิม
ไอเป็นผู้เฒ่ากว่าหมู่ ใส่น้ำจิ้มเนาะ
ใส่น้ำจิ้มอันนี้คือน้ำจิ้มขม
จิ้มขม
ครับผมจิ้มขมเพิ่นว่าต่อไป
โอ้ยมือคือสั่นคือเส้นแท้นี่บอกลูก
จัดเข้าไป ว่ามันหิวเข้าแล้วเนาะ จัดไป เป็นแต่เชฟผักพูดอันนี้ เป็นยังไง
น้ำจิ้มนี่แซ่บอีหลี
จิ้มจิ้ม
จิ้ม
มันมาจิ้มยังไง <laughs> เอา เป็นไง กูดอยู่ป่ะ
คือกัดเข้าไปแล้วนะครับมันมีความมันในตัวของมันนะครับ ความมันมันจะแตกใส่ลิ้นเรา แล้วเข้าไปโดนต่อมน้ำลายต่อมความอร่อยอยู่ที่อยู่ต่อมที่5นะฮะ
ครับ
ทำให้ส่งไปที่สมอง ถ้ารู้สึกว่า ต้องชิมอีก
ตอนไหน
อันนี้
เอาเลยนี่ กินดิบก็กินอยู่เว้ย
โอ้บ่าวโรม บอกเลยว่า ว้าย
แซ่บแต่ส่วนโพดดอก
แซ่บ
เอามาเบิ่งเรื่องราวของเนื้อแต่ละชั้นเพิ่นให้หยังมาเนี่ย เอาเว้าเบิ่งดูนี่
นี่เป็นริบอาย ครับ ตัวนี้ก็คงจะเป็นไม่ริบอาย ริบไม่อายเนาะ
ไม่อาย
เนื้อสะโพกอะไรสักอย่างแหละครับ
นี่หลายอย่าง น่าสิขาลายก็มีมั้ง อะไร
รวมๆ กันเลยนะ
เยอะแยะมากมายครับ ไปไหน ไปไหน
ว้าย
คักอยู่บ่
คักอยู่
เนี่ย เรื่องราวของโคขุนโพนยางคำของสกลนคร เนื้ออันลือชื่อระดับประเทศไหน มากินฮิมข้างไฮ่นางไฮ่นา เบิ่งเอานี่ เห็นบ่ คนบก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 นี่ อย่าให้มันสุกหลาย ถ้าสุกหลายมันสิกระด้าง เอาแบบพอดีพอดี แต่ดิบตัวนี้เขายังกินอยู่ ส่ำนี้ได้แล้วตัวนี้ คักบ่ แซ่บเนาะ น้ำจิ้มขมได้การ ร้านนี้ถือว่าผ่านเลย
น้ำจิ้มขมเนาะ
สุดยอด
เด็ดเด็ด
เด็ดเด็ด เด็ดดวงเลย เวอรี่กู๊ดเลย
Very good
มาอีกก็ต้องกินอีกละไป เนาะ
มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นบ่
บ่ให้ซุมนี้มานำ
เปลืองซุมนี้กินหลาย
มาแล้วครับ
หอมแท้
ขอบคุณมากนะ น้องๆ ที่พามาหาร้านที่อร่อยๆ แบบนี้นะครับ ร้านหยังก่อนบ่าวโรม
ร้านหยังก่อนเฮ้ย
ทองชัย
ทองชัยโคขุน แต่ว่าอาจสิเข้ามายากแหน่จักหน่อย เบิ่งบรรยากาศครับ
ครับ ท้องไร่ท้องนานะ
ท้องไร่ท้องนาเลยนี่ เห็นบ่ ครับผม อู้ย
ก็กินแล้วก็ไปดำนา
แม่น
กินแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวสินะ บ่าวโรมเนาะ นี่คือความแซ่บความอร่อยครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องทางเมืองสกลนะครับ บ่าวโรมนะครับ แล้วก็ทีมงานเพิ่นนะครับ ให้การต้อนรับบ่าวเต๋อนะครับ ได้มากินดื่มนะครับ สร้างความบันเทิงนะครับ สร้างความสุขให้กับชีวิตจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องครับ แวะมาแล้วพี่น้องสิมีความสุขหลายๆ
เนาะ
เนาะ
แซ่บนัวกระบัวใจ
ว้าย
สาวผัดไทยใส่ซื่นปืนคืนลื่นคอ
อ่ะ เฮ้ย <laughs> เอา ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แซ่บกินนัว สุขสำบายดี สู่ผู้สู่คน เปิดอาลาดสวัสดี พะลงบงเบง
จวด